วิธีการใส่รหัสสาขาของธนาคาร
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขอนำเสนอเทคนิควิธีการเลือกใส่รหัสสาขาธนาคารนะคะ เราจะมีวิธีการดังนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่แว่นขยายการเลือกธนาคารนะคะ การเลือกค้นหารหัสสาขาธนาคารมีสองวิธีนะคะ วิธีแรกเราก็จะเลือกชื่อธนาคารก่อน เสร็จแล้วเราใส่รหัสสาขาธนาคารนำหน้าด้วยศูนย์อันดับแรกก่อนนะคะ ศูนย์ เสร็จแล้วเราใส่ตามด้วยเลขสามตัวหน้าของเลขที่บัญชีธนาคารนะคะ เสร็จแล้วเราค้นหาค่ะ ชื่อสาขาก็จะขึ้นมานะคะ เราก็คลิกตรงชื่อสาขา หรือจะมีอีกกรณีหนึ่งเลือกธนาคาร เสร็จแล้วเราพิมพ์ชื่อสาขาเลยก็ได้นะคะ เซ็นทรัลบางนา เราค้นหาก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะสะดวกวิธีไหนนะคะ
ช่องทางการติดต่อ สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม